สายนะมะพะทะนี้นะครับสร้างไม่เยอะนะครับโอ้โหสวยมากนะครับ สวัสดีครับกราบสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเลสเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ เนื้อนี้นะครับจะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับหลายท่านอาจจะเคยเห็นเลสรุ่นนี้มาก่อนแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับ ผมจะพามาดูรายการพิเศษกันนะครับซึ่ง สร้างน้อยมากนะครับ ในหนึ่งลังเนี่ยมีแค่ไม่กี่เส้นเองนะครับนั่นก็คือ เลสที่เป็นสายพิเศษนะครับเป็นมีอักขระ ยันตอกอยู่ที่สายนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูรายละเอียดนะครับว่าหน้าตาของเลสเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ มาดูเส้นแรกกันก่อนดีกว่านะครับ นี่นะครับโอ้โห รายการนี้นะครับ จะเป็นเนื้อ อัลปาก้าซาตินลงยาเขียวหน้าแดงนะครับผมหลวงพ่อลงยาจีวรและที่สำคัญตรงนี้นะครับ ที่สายนะครับ ตอกอักขระยันนะครับ คาถาหัวใจสี่ธาตุนะครับก็คือนะมะพะทะนะครับ นี่สวยๆเลยครับ นี่นะครับ สายนะมะพะทะนี้นะครับสร้างไม่เยอะนะครับโอ้โหสวยมากนะครับ ด้านหลังของสายนะครับก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้นะครับผม ด้านหลังนะครับ ก็จะตอกรุ่นเลื่อนสมณศักดิ์นะครับแล้วก็มีตัวอักษรภาษาจีนแบบนี้นะครับก็เหมือนกับเลส เนื้อทั่วไปนะครับผม นี่ตรงนี้ก็จะเป็นโค้ด run number นะครับ โอ้โห เลข1809นะครับโอ้โหสวยเลขสวยมากครับ มาดูเส้นต่อไปกันบ้างดีกว่าครับ นี่ เส้นนี้นะครับ เป็นรายการที่6นะครับเนื้ออัลปาก้า ลงยาเขียวหน้าน้ำเงินนะครับโอ้โหสวยงามดุๆเลยครับ นี่ สายนะมะพะทะนี่นะครับก็จะดูเข้มขลังสวยงามมากครับผม นี่ โอ้โห สวยมากครับ ตัวเลข1945นะครับโอ้โหสวยมากครับ ตัวเลขก็สวยๆเลยนะครับ นี่นะครับรายการยอดนิยมนะครับ เนื้ออัลปาก้าซาตินลงยาแดงนะครับผม นี่ สายก็จะเป็นสายนะมะพะทะแบบนี้นะครับ ยันนะมะพะทะนะครับก็คือคาถาหัวใจสี่ธาตุนะครับซึ่ง เป็นการรวบรวมเอาธาตุขันธ์ทั้งสี่ดินน้ำลมไฟนะครับ มา ไว้ในพระคาถานะครับก็คือช่วยให้ ปรับสมดุลร่างกายเรานะครับรวมถึง ทำให้คาถาต่างๆที่ครูบาอาจารย์บรรจุลงไปในวัตถุมงคลนะครับเข้มขลังมากขึ้นนะครับ ซึ่งทั่วไปเนี่ยท่านก็จะ นำมาเป็นตัวตั้งต้นของยอดพระคาถาต่างๆนะครับผมโห ตัวเลสนะครับก็จะมีคาถาหัวใจเศรษฐีนะครับณชาลิติอยู่ตรงเลสนะครับ นี่ครบเครื่องจริงๆนะครับ ต้องบอกว่าเลสรุ่นนี้นะครับเป็นเลสรุ่นหลักของ หลวงพ่อพัฒน์เลยนะครับ เพราะว่า อันนี้วัดจัดสร้างนะครับแล้วก็เป็นสร้างในวาระเลื่อนสมณศักดิ์นะครับอนาคตเนี่ยหาไม่ได้แน่นอนครับผม และเส้นสุดท้ายนะครับก็คือ อันนี้เนี่ยจะสังเกตว่าเป็นสายธรรมดานะครับ แต่ที่พิเศษก็คือมีเหรียญแถมมาด้วยนะครับ นี่ เหรียญที่ระลึกนี้นะครับผมเห็นปล่อยกันในกลุ่มเนี่ยอยู่ที่ประมาณ300กว่าบาทถึง500ก็มีนะครับผม นี่สวยงามมากๆครับ หลายคนก็เอาไปทำเป็นแหวนนะครับหรือว่าเป็น สร้อยเป็นจี้เล็กๆให้เด็ก หรือว่าบางคนก็ไปเลี่ยมสามห่วงนะครับสวยงามมากนะครับบอกเลยว่า มีเงินอย่างเดียวอาจจะหาไม่ได้นะครับเพราะว่า อันเนี้ย สร้างน้อยแล้วก็ต้องสุ่มจริงๆครับ ต้องเป็นคนที่โชคดีจริงๆนะครับด้านหลังจะเป็น พัดยศนะครับ นี่ปีใหม่แล้วนะครับ ใครอยากเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนฐานะ ลองบูชาเลสเลื่อนสมณศักดิ์หลวงพ่อพัฒน์ไปดูนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้นะครับเป็นที่ต้องการแล้วก็ เป็นรุ่นหลักๆนะครับไม่มีรุ่นอื่นเนี่ย ผมว่าไม่น่าเป็นไรแต่ว่าถ้าไม่มีรุ่นนี้นะครับผมว่าน่าเสียดายมากๆนะครับ อนาคตเนี่ย หาไม่ได้แล้วครับผม นี่ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับ